เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ สีฟ้าฟ้านั่นน่ะทุกคน ผมว่าน่าจะใช่นะน่าตรงที่เดิมเลย นี่ก็คือต้นไม้ที่ มันแบบ เลื้อยออกมานะ เนี่ยทุกคนนั่ง แล้วท่าน ตอนนี้ ท่านไม่ออกตามหาต่อแล้วเหรอครับ
ตอนนี้ข้าไม่มีเวลาว่างแล้ว
เอา แล้วท่านพอจะรู้ไหมครับว่ามันตกประมาณแถวไหนอ่ะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปช่วยท่านตามหาแล้วลักษณะมันเป็นยังไงครับท่าน
เจ้ามาคุยใกล้ ๆ สิ
อ๋อได้ครับท่านสักครู่นะครับ สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้ก็ผมเนี่ยจะเดินทางไปหาท่านนางไม้นะก็เนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมเนี่ยได้ฝันถึงท่านนางไม้ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเข้ามา เข้าฝันผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะบอกให้ผมเนี่ยออกมาหาท่านหน่อยมีเรื่องที่จะไหว้วานนะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าเพื่อความสบายใจเนี่ยผมก็เลย ตัดสินใจที่จะลองไปหาท่านดูนะเผื่อว่าท่านจะเรียกตัวผมจริงๆก็ผมจะได้ไปช่วยเลยก็ ตอนนี้ก็ช่วง เช้าเลยนะประมาณ ประมาณแปดโมงแต่ว่าแดดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะแต่ว่าอากาศเนี่ยยังหนาวอยู่เลยก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อนเผื่อว่าทางนางไม้เนี่ยจะมีอะไรเร่งด่วนให้ผมเนี่ยช่วยเหลือ แต่ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็ค่อยอธิบายกับท่านนะเพราะว่าผมอาจจะมาบุกรุกที่ของท่านก็เป็นได้ก็โอเคก่อนจะรับชมคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดินเข้ามาในป่าแล้วนะทุกคน ก็จะไปตรงที่เดิมที่ผมเนี่ยเคยเจอกับท่านเลยนะ ถ้าท่านแบบเรียกตัวผมจริงๆเนี่ยท่านก็น่าจะ นั่งรอผมอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าไม่เจอใครเลยเนี่ยผมจะไม่ไปเรียกแม่อะไรเลยนะถ้าไม่เจอผมก็คงจะต้องขอตัวกลับบ้านเลย ทุกคน มึนทาง ไม่ได้มานานนะเหมือนกอไผ่มันล้มแล้วทำให้ทางเนี่ยโดนปิดไป จำทางไม่ค่อยได้นะ คือไม่ได้มานานเหมือนกัน เหมือนจะต้องเดินลงไปด้านล่างนู่นนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยขึ้นมาทางด้านบน ทำให้เสียเวลาเพิ่มแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเดินกลับไปทางเดิม นู่นเนี่ยทุกคน มันต้องเดินทางข้างล่างนู่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดินทางไหนก็ ขอแค่ไม่หลงเนี่ยก็ไปถึงเหมือนกัน ทุกคน คือ อากาศดีนะวันเนี้ย รู้สึกว่ามันหายหนาวไวมากนะ ปกตินี่ช่วงประมาณนี้เนี่ยมันจะยังหนาวอยู่เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ แต่ตอน แบบสายๆนี่โอ้โห แดดเนี่ยแรงมากทุกคน แทบไม่อยากออกจากบ้านเลยนะ ตอนนี้ก็ เห็นแต่สีเหลืองๆอ่ะเพราะว่าใบไม้ใบไผ่เนี่ยมันร่วงเยอะมากเลยทุกคน ไม่อยากคิดสภาพเลยถ้า แบบไฟไหม้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าป่าเนี่ยวันเดียวนี่น่าจะมอดแหละ วันเดียวนี่น่าจะไปทั้งป่าน่าจะทั้งเขาลูกเนี่ยน่าจะไหม้หมดเนี่ยทุกคน ไม้ทิ่มตาทุกคนโอ้โห หันไปมองกล้องพอดีนะทุกคนมีไม้ กิ่งไม้ไผ่ไหม ทิ่มเต็มตาผมเลยโอ้โห เจ็บเลยทุกคน มองไม่เห็นเลย โอเคผมว่าเดี๋ยว ตอนนี้มันเหลือระยะทางเนี่ยที่ค่อนข้างจะไกลนะเดี๋ยวผมเนี่ย ไปใกล้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเนี่ยได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเดินถ่ายไปอย่างเงี้ยมันจะ มันจะนานเกินไปนะมันจะเสียเวลามากก็จะได้ผมจะได้รีบเดินไป แล้วก็ มันจะได้ไม่ยืดเยื้อเกินไปด้วยเพราะว่าถ้าถ่ายยืดเยื้อเกินไปเนี่ยมันก็ น่าเบื่อนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปใกล้ถึงตรงที่ ท่านนางไม้อยู่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ โอเคทุกคนก็ ตอนนี้เนี่ยผมมาใกล้จะถึงแล้วนะก็ เลยจะถ่ายให้ทุกคนดูนะเพราะว่าใกล้ถึงละ ไม่รู้ว่าท่านนางไม้เนี่ยจะออกมารอผมหรือเปล่าหรือว่า ผมเพ้อเจ้อไปเองนะที่ ผมเนี่ยอาจจะแค่ ฝันไปเพ้อเจ้อนะแล้วคิดมากแต่ว่านี่มันเพื่อความสบายใจนะก็เลย มาหาดีกว่า เผื่อว่าท่านเนี่ยต้องการที่จะใช้ต้องพึ่งพาผมจริงๆนะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ สีฟ้าฟ้านั่นน่ะทุกคน ผมว่าน่าจะใช่นะน่าตรงที่เดิมเลย นี่ก็คือต้นไม้ที่ มันแบบ เลื้อยออกมานะ เนี่ยคนนั่งที่เดิมเลย ผมนี่ไม่ค่อยจะกล้าเข้าไปเท่าไหร่นะ กลัวจะถูกแบบบุกรุกแบบรอบที่แล้วนะ ก็รอบที่แล้วนี่ผมไม่รู้จริงๆนะว่า มีใครมามีคนเนี้ยอยู่แถวนี้ด้วย แล้วไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะทุกคน โดนไม้บาดทุกคน เจ็บเจ็บมากเลย ทุกคนมา เริ่มใกล้แล้วแต่ก็ยังไกลอยู่พอสมควรนะ ท่านยังไม่ทักผมเลย ว่าผมถ่ายตรงนี้แหละ ลองเรียกท่านดูนะ ท่านครับ
เจ้ามาแล้วเหรอ
ใช่ครับท่านเมื่อคืนเนี่ยท่านได้เรียกผมมาใช่ไหม
ใช่
แล้วมีอะไรให้ผมช่วยงั้นล่ะครับผมเนี่ยรีบมาหาท่านเลยกลัวว่าท่านเนี่ยผมนึกว่าผมคิดไปเองนะท่านไม่คิดว่าท่านจะเรียกผมมาจริงๆแล้วท่านมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันจะขอความช่วยเหลือจากเจ้า
ขอความช่วยเหลืออะไรเหรอครับบอกผมได้นะเพราะผมเนี่ยพร้อมช่วยท่านเสมอเลย
ของของข้าหาย
มันคืออะไรครับท่านแล้วมันหายตรงไหนครับท่าน
ฉันไม่รู้ว่ามันไปตกที่ไหน
แล้วท่านได้ลองหาดูยังครับ
ข้าลองแล้ว
แล้วท่านตอนนี้ท่านไม่ออกตามหาต่อแล้วเหรอครับ
ตอนนี้ข้าไม่มีเวลาว่างแล้ว
เอาแล้วท่านพอจะรู้ไหมครับว่ามันตกประมาณแถวไหนอะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปช่วยท่านตามหาแล้วลักษณะมันเป็นยังไงครับท่าน
เจ้ามาคุยใกล้ๆสิ
อ๋อได้ครับท่านสักครู่นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยลองไปคุยรายละเอียดกับท่านสักครู่หนึ่งนะว่าจะให้ผมเนี่ยไปตามหาอะไรกันแน่เป็นยังไงครับท่านลักษณะของของท่านอะ
เป็นแก้วโหล
แล้วมันตกหายอยู่ตรงประมาณไหนครับท่านท่านพอจะเดาออกไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินดู
ข้าไม่รู้
ประมาณด้านล่างนู่นเหรอท่าน แล้ว โหหยาบเลยนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ผมว่าไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตามหานะ โอเคท่านเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งแล้ว ท่านจะไป มีธุระด่วนเหรอครับ
ใช่
ได้ครับ
เดี๋ยวมีสิ่งตอบแทนให้เจ้า
อ๋อ ไม่เป็นไรครับท่านผมเนี่ยมาช่วยด้วยผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอยู่แล้วครับ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยจะไปตามหาของก่อนดีกว่า แล้วท่านเนี่ยก็จะกลับเลยใช่ไหมท่าน พอดีว่า ท่านเนี่ยติดธุระด่วนนะทุกคน ท่านเนี่ยมีธุระที่ต้องไปทำนะ ผมก็จะไม่ถามให้มากมาย เดี๋ยวมันเป็นการแบบ ก้าวก่ายท่านเกินไปนะ ฟังจากที่ท่านอธิบายมาก็ น่าจะหายากอยู่นะมันเป็นขวดโหลแก้วเล็กๆมันไม่ได้ใหญ่แล้วก็ มันตกแบบในป่าแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ หายากพอสมควรนะเพราะว่ามันไม่ได้มีจุดเด่นหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าถ้าโชคดีเนี่ยก็ ถ้ามันเป็นโหลแก้วจริงๆใช่ไหมทุกคนถ้า มันโดนแดดเนี่ยมันอาจจะสะท้อนแสงได้นะนั่นก็อาจจะเป็น สิ่งเดียวที่เพราะที่ผมเนี่ยอาจจะ หามันเจอเพราะว่า มันอาจจะสะท้อนแสงเนี่ยก็เป็นได้นะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางเพื่อที่จะ ไปหา ของเลยแล้วกัน แล้วนี่ท่านเนี่ยจะ ไปหรือยังครับท่าน ถ้าท่านจะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอส่งท่านแต่เพียงเท่านี้นะ
ได้
แล้วถ้าผมเจอเมื่อไหร่ล่ะแล้วถ้าผมมาท่านไม่อยู่ ผมจะทำไงล่ะท่าน ให้ผมเก็บเอาไว้ก่อนเหรอ หรือว่าให้ผมเนี่ย ขอขมาเรียกท่านออกมา
เจ้าเรียกข้าออกมาได้เลย
ได้ครับ งั้นก็ตกลงตามนี้นะท่านก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบออกไป ตามหา ให้ท่านเลยดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นของสำคัญน่าดูนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว ออกไปตามหาของให้ ท่านก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าไม่อยากจะเสียเวลานะ ยิ่งมีเวลาไม่มากเท่าไหร่ด้วย โอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้เนี่ย ผมได้ทำการออกมาตามหา เดินดูสักพักแล้วนะก็ยังไม่เจอวี่แววว่าจะเจอของของท่านที่ท่านตามหาเลย ที่ท่านให้ผมเนี่ยตามหาตอนนี้ท่านนางไม้เนี่ยก็ได้ กลับไปทำธุระของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือ มันเป็นธุระที่ด้านใน เมืองของท่านนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยออกมาทำอะไรที่นี่นะ แล้วทำของสำคัญหายด้วยประเด็นนะทุกคน แล้วดูแบบ น่าจะตกใจมากเลยแหละที่ทำของสำคัญหาย คือท่านเนี่ยได้ลองมา หาเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยนะแต่ว่า ไม่เจอจริงๆ ท่านเนี่ยได้ดูทางโซนด้านบนเนี่ยหมดแล้วนะ และ ที่ผมเนี่ยได้ไปคุยกับท่านมาสักพักหนึ่งเนี่ยทุกคนคือ ที่ท่านทำหายเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีก็หายนะแต่ว่าเหมือนท่านเนี่ยจะถูก ตัวอะไรสักอย่างเนี่ยไล่ล่านะทำให้ท่านเนี่ยต้อง หนีและทำให้ ท่านเนี่ยทำของตกนะ ก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะไอ้ นั่นนะผมก็ไม่รู้นะท่านก็อธิบายมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ผมก็จะอธิบายให้ คนดูเนี่ย แบบ เท่าที่ผมเข้าใจอะผมก็พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เจอแบบต่อหน้าไงผมก็อธิบายไม่ถูก ผมได้ยิน ท่านนางไม้เนี่ยพูดมันยังไงผมก็พูดอย่างนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยนะคน ไม่เจอจริงๆผมเดิน นี่เดินช้าแล้วนะทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมแบบเดินอืดอาดอะเพราะว่ามันต้องดูแบบละเอียดนะท่านเนี่ยได้ลองหาด้านบนหมดละ ไม่เจอนะเลยให้ผมเนี่ยลองมาดูด้านล่าง ผมว่าที่ท่านเนี่ยมีธุระด่วนเพราะว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ มีคนเนี่ยมา เหมือนจะมาทำร้ายท่านด้วยแหละผมว่านะอาจจะมีส่วน น่าจะไป ปรึกษาหารือกับ คนรู้จักหรือเปล่า เพราะที่ท่าน บอกมาเนี่ยคือผม ท่านเนี่ยเคยบอกนะว่า แบบ ท่านก็มีแบบอาคมหรือว่า ไม่ใช่คนธรรมดานะ แต่ว่าถึงก็ต้องหนีนะผมว่าไอ้คนนั้นนี่มัน น่าจะเอาเรื่องอยู่เลยทุกคน หาไม่เจอจริงๆทุกคน เอายังไงดี ต้องดูแบบละเอียดเลยนะ เดี๋ยวลองวนดูอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยว ผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปหาดูด้านบนโน้นดูนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แบตกล้องเนี่ยมันจะหมดเอา ก็เมื่อคืนเนี่ยชาร์จมาแล้วแบตชาร์จไม่เข้านะทุกคน แบตเนี่ยได้มาแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองโอเคเดี๋ยวผมเนี่ย จะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าไม่เจอเนี่ยก็ ลองไปถามท่านอีกทีหนึ่งนะว่าท่านเนี่ยพอจะเดาได้ไหมว่ามันตกแถวประมาณไหนนะ เพราะว่าถ้าเดินหาสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยผมว่าไม่มีทางเจอนะ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรแหละทุกคนแต่แค่ นี่เป็นตามหาของบนเขานะและของเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ได้ชิ้นใหญ่เลยทุกคน โอเคทุกคนก็โอ้โห ผมเดินตามหามาเกือบสามชั่วโมงนะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนนี้เนี่ย จะเที่ยงอยู่แล้วอ่ะทุกคนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะ หาไม่เจอเลยผมเดินแล้วเดินอีกนะ วนไปวนมาอยู่ หลายต่อหลายรอบเลยแต่ว่าไม่เจอจริงๆนะทุกคน แล้วเหนื่อยมากเลยกินน้ำหมดไปขวดหนึ่งอ่ะทุกคน ตอนนี้น้ำผมเนี่ยหมดแล้วนะ เอาไงดีทุกคนเพราะว่า หาไม่เจอนะแล้วท่านเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาตรงทางนี้ด้วย ตรงทางด้านบนนะท่าน แค่ ท่านไปทางนี้นะที่ท่านเนี่ยได้บอกมา คือลงมาทางด้านล่างนะท่านเนี่ยอยู่ตรงด้านบนนู่นเลยนะ ท่านให้ผมเนี่ยลงมาหาทางด้านล่าง ผมว่า มันถ้าขึ้นไปทางนี้มันเนี่ยมันจะไกลเกินไปนะ ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปหาทางเดิมดูดีกว่านะ เดี๋ยว เดินกลับไปทางเดิมเลย แล้วก็จะตีกลับขึ้นไปทางที่ท่านอยู่เลย แล้วก็จะไปขอรายละเอียดจากท่านเพิ่มอีกสักหน่อยนะไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะทำธุระเสร็จยัง เพราะนี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วหลังที่จากผมเนี่ยได้เจอกับท่านนะ เฮ้ยทุกคน นั่นหรือเปล่า ทุกคนว่าใช่หรือเปล่า ทุกคนว่าใช่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย กล้องไม่โฟกัสทุกคน ทุกคนว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปถามท่านดูดีกว่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะท่านเนี่ยได้บอกว่ามันอยู่ในขวดแก้วนะ โอเค ก็ ถือว่าเจอนะ ก็หวังว่ามันคงจะใช่นะทุกคน โอเค รีบกลับไป หาดีกว่า รีบกลับไปหาท่านดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมเนี่ย ไป ถึงตรงที่ท่านเนี่ยได้อาศัยอยู่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางมา ถึงตรงที่ท่านอยู่แล้วนะ แต่ว่า เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะทุกคน เดี๋ยว ท่านบอกว่า ถ้ากลับมาแล้วท่านไม่อยู่เนี่ยสามารถที่จะเรียกท่านออกมาได้นะ ถ้าท่านยังทำภารกิจ ยังไม่สำเร็จเนี่ยผมว่าอาจจะ ไม่ได้ออกมา แต่มันก็เวลามันผ่านไปนานแล้วนะผมว่า ท่านน่าจะเสร็จแล้วแหละ ท่านครับ ท่านครับ ทุกคนท่านไม่ออกมา แล้วเอาไงอะ นั่งรอเหรอ โอเค ผมคิดว่าต้องนั่งรอนะ งั้นก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอตรงนี้สัก พักหนึ่งนะถ้าไม่เจอเนี่ยถ้าท่านไม่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับก่อนแล้วก็ วันหลังเนี่ยค่อยมาใหม่ดีกว่าเพราะไม่รู้จริงๆนะว่าท่านเนี่ย จะเสร็จธุระเมื่อไหร่ ก็ตอนนี้เนี่ยผมรอมาพักใหญ่ๆแล้วนะก็ ไม่มีวี่แววว่าท่านนางไม้เนี่ยจะออกมาหาผมเลย ผมคิดว่าผมคงจะต้อง ถอยกลับไปที่บ้านก่อนแล้วค่อยขึ้นมาหาท่านใหม่ใน ตอนที่มีโอกาสนะ เพราะว่าผมคิดว่านี่เนี่ยน่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าท่านเนี่ยได้บอกผมว่า มีคนเนี่ยได้ให้มานะ มันเป็นของสำคัญที่ มีเป็นคนเป็นแบบ โอ้ทุกคน ต้องขออภัยด้วย ผมพูดไม่ถูกเลยก็เป็นของสำคัญที่คนสำคัญให้มาใช่ ทุกคน ผมก็ว่ามัน อาจจะเป็นไปได้ที่คนสำคัญของท่านเนี่ยน่าจะเป็นคนด้านนอกนะแล้วก็ได้ส่งมอบของให้ท่าน ส่งแล้วก็ท่านเนี่ยน่าจะ เก็บไว้อย่างดีเลยแหละแต่ว่า ถึงว่าทำไม ของหายปุ๊บเนี่ย รีบแบบ เขาท่านเนี่ยตามหาแบบ ใจร้อนมากๆเลยนะต้องการที่จะเจอมากๆเลยแต่ว่าท่านเนี่ยหาไม่เจอก็เลยต้อง จำเป็นให้ผมเนี่ยต้องมาช่วยตามหาอีกทีหนึ่งก็ โอเคผมว่าผมจะต้องขอตัว กลับบ้านก่อนก็แล้วกันเพราะว่านั่งรอมาเนี่ยมันจะเสียเวลาเปล่านะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องมีเรื่องอีกให้ทำอีกหลายอย่าง เดี๋ยวต้องไป นำของไปให้ท่านเงินกับท่านยมอีกไม่รู้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยยังรอผมอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะก็เดี๋ยวนำพวกอาหารพวก น้ำเนี่ยไปให้ท่านเพราะแถวนี้เนี่ยมัน ไม่มีน้ำแม้แต่นิดเดียวเลยนะ พวกท่านเนี่ยอยู่ได้ไงผมยังไม่รู้เลยทุกคนก็โอเค คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะก็ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ